สวัสดีครับนานากะ Fishing Country ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่นาน้อยนะฮะ จังหวัดน่านครับผม ตกปลากันที่บ่อนะก็มานั่งกินชิวๆครับผม บ่อตกปลาอิงสวนนะครับผม รถก็จอดข้างในได้นะตรงนี้เหมือนกับเขาทำเป็นรีสอร์ทด้วยนะ อืม เนี่ย บ่อก็โอเคอยู่นะสวยนะ อือหือ นะ fishing line ก็ตรงนั้นนะฮะ fishing spin fishing ก็นู่นเลย ไปหามุมเงียบอยู่คนเดียวเลย โอ้โหสวัสดีครับ เป็นยังไง ยังไม่รู้กติกงกติกาเนี่ยเขาว่าไง
อ่าคันละคันละยี่สิบบาทปลาออกโลละหกสิบ
คันละยี่สิบบาท
เออ
อ่าหรือ
ตกไปได้ด้วย
โปปลา
ไม่เอาปลาใช่ไหม
ปลาไซส์ใหญ่เกินกว่าหนึ่งจุดเจ็ดไม่ให้เอาออก
ไม่ให้เอาออก
เออ
อืม เอ๊ะตามนั้น
ก็เดี๋ยวเราก็มาชมดูนะนะนะเขาก็ตกเล่นกันว่า มีปลาอะไรให้ชมกันบ้างนะ เขาบอกปลารวม
บอกปลารวมครับบอกปลารวม
ปลารวม ไซส์ใหญ่สุดนี่คือโลกว่า
อ่านะประกอบคันนี่ประกอบคัน โอเคครับมัน
นี่ฮะ คลอกคู่ใจสองร้อยกว่าบาท
โอ้โห พูดจา
ดูดิ
มาเราดวลกันดวลกัน
จะรอดไหมจะรอดไหม
วันนี้เรามาดวลกันนะครับ
จะหาบหรือจะแห้ว
คันนู้นเท่าไหร่นะคันนู้น
อ่า
สอง
สามร้อย
อ่าคันนี้ประมาณสามร้อยให้สามร้อยอ่ะ
คัน
คันนี้เท่าไหร่ชิมาโน่
คันนี้ คันนี้ลอกนี่เท่าไหร่นะหกร้อย คันแปดร้อยอันนี้พันสี่
อ่า
พันพันห้าพันห้าอันนี้ประมาณพันห้า
ดูนะ ว่าประสิทธิภาพ
ใครจะแน่กว่ากัน
อ่าพันกว่าบาทอ่ะพันห้ากับสาม
อ่า
ไอ้คันหมาเหมือนกันนะคันหมาเหมือนกัน
ร้อย พันห้ากับสามร้อย
อ่าหมานจะเหมือนน่ะ
อ่า มัน
<laughs> ก็รอลุ้นกันว่านะนะเขาจะได้ปลาอะไรขึ้นมานะแต่เห็นบ่อนี้มีปลากาด้วยนะปลาดำกาดำหรือปลาเพี้ยนะ ปลาเพี้ยไปลาบนะครับเนาะ
แบบนี้นี่จ่ายออกจ่ายตังค์ออกเลย
โอ้โห ดูนะครับลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือกันถือคันเบ็ดกันอย่าอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะโอ้มีลากเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยกัน เอาเลยเออนั่นแหละหมุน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 เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยครับมาครับโอ้ยเต็มเลยครับมาแล้ว เห็นไหม ปิดหน้าล็อกเลยปิดหน้าล็อกเลยพอพอพอเออนั่นแหละ เดี๋ยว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 
หักเลย
โอ้หักชิบหาย <laughs> ชิบหายเบ็ดหักเอาเสาเสาเชือกเอาเสาเชือกเสาเชือก เสาเชือก พี่สาวเชือกเอา ดึงเชือกเออเออเออ เอาชิบหายครับเป็นหัก อุ้ยโอ้โหเป็นก็ โอ้ยโอ้ยค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยไปเออเออไปอันนี้อันนี้ไปเข้าต่อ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  ไปเข้าต่อ นะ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 ถือถือถือคันมาเออถือคันมาเออถือถือถือเล่นกันถือเล่นเออค่อยๆงั้นนะเออดึงดึงโอ้โห อันนี้โอ้โห ที่หมุนหัก ชิบหาย โอ้โอ้ยเออนั่นแหละดึงก่อนดึงก่อนเออค่อยค่อยค่อยไปค่อยๆปล่อยสายลงเออระวังบาดมือ พี่พี่ผ่อนเงี้ยเอาผ่อนสายเงี้ยเอาเออเออเงี้ยเออ เออลากก่อนลากก่อน โอ้ครับตอนนี้ นี่ฝาเข้าข้างครับ โอ้โหมามาโอ้โหโอ้โหพี่เออ เอออย่างนั้นเอาเอออย่างนั้นนะ มีโยนทิ้งครับ ทิ้งเบ็ดแล้วตอนนี้ โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะนาเลี้ยงก่อนนะเดี๋ยวผมไปเอาที่ตักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ตักปลาก่อนโอ้ อย่างปลาดุกดุกยักษ์เดี๋ยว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 ไปเอาที่ตักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาที่ตักก่อน เดี๋ยวนาเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาที่ตักก่อน นะ บอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปเอาที่ตักก่อน
โอ้ย โคกขาดแล้ว ปาไปแล้ว
ก็บอกนาแล้วอย่าเพิ่งดึงมัน
ไม่ได้ดึงก็อยู่ตรงนี้แหละ เอาใหม่นะ
ค่อยๆเลี้ยงบอกค่อยๆเลี้ยง
ไม่มีแล้วลอก
เรียบร้อย ปลาขาดไปแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ทุ่น ทุ่นหายครับ หักแล้วพี่หักไปแล้วเออหักแล้ว
ไม่หายว่าเหรอ
เออ
โอ้ตัวไม่ใหญ่ว่ะ
ไป
ทำไมมา
ทุ่นหักแล้วครับไม่รอด นะฮะโอ้โหจิต fishing country เรียบร้อย แล้วอะไรเนี่ย
ติดมา
มาอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เจอปลาดุกยักษ์เข้าไป
อีลุงตุงนาง
โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
ทำไมไม่ดำลงไปเอาเลย
ดูเป็นเป็นสามร้อย
หมดสภาพ
มาแล้ว เปลี่ยนเลยนะมันสู้อันพันไม่ได้หรอก แต่ไม่ใช่สามร้อยจริงมันใช้ได้นะ นะต้องเย่อก่อนเย่อปลามาแล้วหมุนลงเย่อขึ้นแล้วก็งัดขึ้นแล้วก็หมุน นี่นะอัดหมุนอย่างเดียว <laughs> ฮักนี่
ไม่อะไรมันเลย
เออ
อุ้ยปลาดุกด้วยนะ
ดึงเบรกออกกิ๊ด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 เอาไม่อยู่ครับ นี่เราก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้น้าเขานะ อ่าบิดมันบี้มันเสร็จแล้วรวบนั่นแหละปั้น ปั้นกลมๆไป ปั้นกลมปั้นลีปั้นหยดน้ำมันต้องเน้นทรงหยดหยดน้ำไว้มันเข้าปากง่ายดี นี่ครับแก้มือใหม่ไม่ต้อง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 ไปทำอะไรมัน ปรับให้แล้ว เดี๋ยวอ่อนไปนี่อย่างเดียวเอออ่าเปลี่ยนลอกมาใหม่แล้วครับตอนนี้แก้มือครับแก้มือ อ่า เปิดหน้าลอก โยน ปังนั่นแหละ ตอนนี้มานั่งร่มนั่งร่ม อ่ะซุ่มซุ่มเหมือนเดิมปล่อยไว้เปิดวางไว้ โอ้ครับตอนนี้สปินเขางัดแล้วนะครับ
เข้าไปเลย มาถึงแล้วนะครับ จังหวัดน่าน
งัดครับสปินงัดครับไม่รู้ว่าตัวอะไร
สภาพเปล่า
อืม
action นะครับ สูงมาประมาณครึ่งคันเลยนะครับตัวนี้ มาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้ ก๊อกสองครับ กินหมูไปเลย ยังไม่ยอมครับ มีไฟแน่ตัวนี้
ครับชมกันครับว่าเขาจะได้ปลาอะไร อะไรอะไร
สว่าง
โอ้ปลาคังปลาคัง ปลาคัง ดูกะ คังว่าหางแดงอยู่นะ ตัวตั้งตั้งลง เออเดี๋ยวให้เขาลากเข้ามาใส่
ไม่ยอมขึ้นเว้ย สองโลได้มั้ง เอาละมีความสุข
มีความสุขได้ปลาแล้วมีความสุข
ไม่ยอมง่ายเครียด เครียด อย่าเพิ่งย้ายไอ้หัวไปเชิดขึ้นก่อน งั้นช้อนไม่ได้หรอกมัน ระวังระวังระวังได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ้าว จับครับตัวนี้โอ้โห
โอ้โหอย่างยาวครับปลาดุก ดุกยักษ์
ถูกรัสเซีย
ต่อมาเราก็มานั่งรอลุ้นปลาของเราบ้างนะครับ ปลาอื่นกินไม่ทันปลาดุกอะ ถ้าอย่างนี้นะ
กูหย่อนแม่งเนี่ย
เออ
เอา
นั่นไปแล้วเอาวะเออนั่นแหละมาแล้วโอ้ยมาแล้ว นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดให้ เดี๋ยวให้ปรับเบรกให้เออ เดี๋ยวดินะนะต้องอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เยอะขึ้นเออแล้วก็หมุนลงเออแล้วตอนตอนเราลงก็หมุนตอนเราลงก็หมุนเออแล้วก็อัดขึ้นเอออย่างนั้นน่ะเออแล้วหมุน อัดขึ้นแล้วก็หมุนอย่าอย่าไปอัดแรงเดี๋ยวคันหัก เบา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 เดี๋ยวคันหัก ระวังคันหัก เฮ้ย
นี่แล้วอ่ะ
ฮะ
นี่แล้ว
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ดูครับเดี๋ยวเอาที่ตักไหม
เอาเอามา
วิดาขอที่ตักหน่อย เดี๋ยวเลี้ยงกัน
โอ้ยไหวดิ
เลี้ยงกันเลี้ยงกันไม่เป็นไรหรอก ขยับเป็นนู่นหน่อยนะเออเดี๋ยวมันติดหญ้า มันเอายกขึ้นไม่ได้หรอกหนักใหญ่ เออเลี้ยงเล่นด้วยก่อนเล่นด้วยก่อนเออ เราก็ได้ตัวนะบอกเลยเออ
เออผมได้สองตัวนะ
เออ
อย่านะ
<laughs> โอ้โห
เอ้ยขี้คุยแก นี่
นี่ฮะ
เบ็ดคันนี้ลูกผสมหมดแล้วเนี่ย
ไหนครับดูดิหน้าตามันขึ้นมาครับงัดขึ้นมาหน่อยดูหน่อยดิดูหน้าหน่อยดิ โอ้ โหระวังเวียงหลุดนะครับ มีแต่ปลาดุกหรือมั้งเนี่ย นี่นี่ดึงเบ็ดกรีดกรีดเนี่ยต้องปล่อยเบรกนิดนึงเวลานะถ้านาลังหมุนมันมันตึงอย่างเงี้ยแล้วนะรีบหมุนมันอ่ะมันจะทำให้เนียนหักถูกป่ะ เราก็ต้องอัดอัดขึ้นมาอึ๊บแล้วก็ตอนเอาตอนลดคันเบ็ดเนี่ยนะก็ค่อยหมุนอย่างเงี้ยถูกป่ะอ่าแล้วก็ลดคันเบ็ดแล้วก็หมุนเนี่ยเห็นไหม แล้วก็งัดขึ้นเงี้ยอืม
เออระวังตก อันนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลาดุกเหมือนกัน
โอ้นี่นะครับ
ใหญ่แต่หัวครับตัวไม่ใหญ่
<laughs>
ดูหัวมันดิ โอ้ นี่ครับ ปลาดุกโอ้
อ๋อ
หัวใหญ่มากเลยตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ได้กินอะไรเลย
เอาหัวมันยันไปก็ได้ละ เดี๋ยวมันก็ไหลลงไปอืม
ไป ไป ไป
ตัวที่สองครับผม มาอีกแล้วเออนี่ครับเริ่มเริ่มเสียแล้วครับ อืม เดี๋ยวนะเออ ตอนตอนงัดขึ้นนะไม่ต้องหมุน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวปิดหน้าหลอกอีกนิดนึงปึ๊บเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดึงดึงวิ่งเลยโอ้โห เวลาถ้ามันมันมันวิ่งออกนะนะอย่าอย่าอย่าไปพึ่งฝืนมัน ให้มันวิ่งเต็มที่ไปเลย อันนี้เรามาสอนนะตกปลาครับ โอ้โหปลาอะไรครับตัวนี้ใหญ่มาก สู้ไม่ถอยเลยดูดิ มันเป็นปลาอะไรวะ ปลาอะไรครับไม่ยอมขึ้นครับอืม ระวังระวังปล่อยวิ่งก่อนเออ มาไหมออกไหมสู้ไหมไม่ยอมขึ้นด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปมันไปมันก่อนไปมันก่อนเอองัดขึ้นเถอะเออไม่ขึ้น หมุนถ้ารถคันละหมุนเออ เอางัดขึ้นนั่นนะโอ้โห โอ้โหไปรุ่นแล้วเข้าแล้วเข้าเข้าดึงออกมาหน้าขยับมาหน้าขยับมาเออเออ อย่าให้มันเข้างัดออกมา เออ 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 ยังครับยังไม่ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม อือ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  อือ อือ โอ้โห ใหญ่กว่าเดิม ตัวใหญ่มาก งัดมา จะสู้ปลาไหวไหม ระวังเงี้ยงมันนะ โอ้โหครับสิทธิ์เราครับตอนนี้สามแต้มแล้วนะครับโอ้โหขาดไปหนึ่ง เอินมาโชว์สองนะฮะ สิทธิ์เรามาสามแล้ว <laughs> ไม่ใช่สิทธิ์อะ เอฟ ซี อะ เอฟ ซี เอฟ ซี Fishing Country มา เจอไปสามแต้ม วันนี้เราก็พามาสบายๆฮะกันที่ สวนอิงนะครับสวนอิง Fishing Park มากันสบายๆกันตรงนี้กับ Fishing Country ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ การปลูกผักไปนะครับโอ้โหผักสวนครัว นี่ฮะ มีผักสวนครัว มี หอมแดงนะครับปลูกหอมแดง กระเทียม อ่ามะนาวมะนาวมีหมด ตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะก็มานั่งนอนเล่นได้นะครับ โอ้โหชุดเฟอร์นิเจอร์ครับสวยมาก ก็ของมีราคานะครับ ชุดเฟอร์นิเจอร์ <laughs> โอ้โห มันก็จะเป็นนาแหละ
มีเตียบอก
<laughs> จะเปรียว มาตกครับตอนนี้ก็บ่นแล้วเริ่มบ่นแล้ว ว่ามันไม่แดกนะครับ
ช่องเราไม่ใช่ช่องตกไปหมุนไปนะ ก็กินนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ ถี่ปี๊ปั๊บ
ไม่หวือหวานะ แต่ปลาที่นี่คือปลาหัวโตนะฮะ ดุกหัวโต
ดุกก็น่าจะดุกรัสเซียหรือเปล่าเมื่อกี้ที่
รัสเซีย บางตัวหัวโตไงรัสเซีย นี่ฮะอิงสวนนะครับอิงสวนที่นาน้อยนะครับ นาน้อยน่าน มาลองกันได้นะครับ
พันโค้ง
ขันเบ็ดโค้งงอครับสายเอ็นตึงเปีย เอาลืมครับผม
วิ่งตื้ออย่างนี้ไม่ถวายก็ปลาดุกยักษ์
เดี๋ยวนะครับไปเอาอันนี้กันนะครับ action สวยๆไว้รอนะครับ
โอ้โห มาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วแผง แผงฤทธิ์แล้ว อุ้ยหลุด โอ้หลุดแล้วโชค ไม่เห็นตัวเลย หลุด
กับข้าวมาแล้วจ้า
มาแล้วค่ะ อันนี้กะเพรา อันนี้ไก่สงสัยจะไก่
เขาไม่เอาออกกันมันเกิน
นี่ไก่ครับ
เกินน้ำหนัก
น่ากินนะ
อันนี้หมู
นี่ครับ
แล้วไม่มีไข่ดาวเหรอคะ
ไข่ดาวบ่มีบ่ ครับ
อ้าว
<laughs> แต่ละจานอ่ะสามจานมีไข่ดาวตัว
ไข่ดาวทุกจาน
ขาดไข่ดาวนะจ้าเดี๋ยวรอสักครู่แต่ว่าโอ้โหน่ากินอยู่นะนี่กะเพราหมูสับของน้านะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
นี่ยำ
นี่อาหารที่นี่ก็อร่อยนะครับเขาบอกว่าอร่อยแน่นอนโอ้ย
ปลาหมึกกับหมูยอ
ยำวุ้นเส้นครับผมรวมทะเล
วุ้นเส้น
มีอย่างใจเข้าไปหมดเลย เป็นว่าอั้น พอดีเราลืมสั่งกะเพรานะครับ ปกติแล้วนะ Fishing Country ไปบ่อไหนก็ต้องอชิมกะเพราเนาะกะเพราของบ่อนั้นนะความเป็นกะเพราของแต่ละที่มันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะ
กะเพราชิมกะเพรา
เดี๋ยว
สั่งกะเพรา
เออกะเพราที่นี่หอมมากเลยอ่ะ
กะเพรา อ่าเหรออ่ะงั้นเอาอีก
เออโคตรหอมอ่ะ อืม
แล้วเขาชิมหนึ่งคำนะคะเนี่ย
นี่เรากะเพราไก่เรา
ยำปลาหมึก
อ๋อเอ๋มันเอากะเพราไปแล้ว
ยังยังนี่ไงเหลือกะเพราอีกจานหนึ่ง
เมือง
เอาเหรอ
ยังไม่มา
ไข่ก่อนย่าน
กะเพราที่นี่
ชิมก่อนครับนึง
โอ้โหเดี๋ยวให้พี่ชิให้พี่ชิงลายเขากินก่อนเลยครับ
ครับ
นี่กะเพราหมูสับนะ
นะ
โอ้โห
อ่า
อ่ะ
เป็นไงเป็นไง
อืมโอเคครับหอม
กินไปบ่นไป
หอมไหม
อืม
เอาหน้าตาก่อนหน้าตาให้กี่ดาว
หน้าตาเอาไปสี่แล้วนะครับ
อ่า
แต่ว่าอันนี้ก็ใช้พริกแห้งในการ
ทำกะเพรา
ทำเป็นคั่วนะอ่ามันก็จะหอม
อืม อืม
รสชาติออกหวาน
อืม
แต่ว่า
เหมือนกันยำยำก็ผมว่ามันรสชาติออกหวานไปหน่อย
อืมแต่ว่าพริกเชียงรายชอบหวานหวาน
อืม
น้ำปลามีใส่ไปดิ
หืม
น้ำปลามี
ไม่เดี๋ยวมันเค็ม
อ่ะไม่บ่นทำไม
อืม
กินไปบ่นไป
นะเป็นไงอันนี้อะไรคะนี่กะเพราอะไรฮะ
กะเพราหมูสับไข่ดาว
ว้าว
หมอ หมูสับนี่เขา
หมู
ใช้ได้อยู่นะ
หมูสับนี่ละเอียดเลยนะ
อืม
ละเอียดเลยนะ
อืม
อืม
ไข่ดาวก็โอเครสชาติ
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง ผ่านไหมสักสามห้าดาวห้าดาวให้เท่าไหร่ครับ
ใช้ได้ ให้สี่
อืมให้สีข้าวเป็นไง
ข้าว
โอเค
อืม
ข้าวนิ่ม
อืม
นะครับ
ไม่แข็ง
ก็เป็นการลงทุนที่ดีมาก
เออ อืม
ได้อยู่
จานนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ยี่สิบบาทพอแล้ว ร้อยห้าสิบบาทผมฟ้องเลยนะ ไปติดป้ายราคาเนี่ย
เออเนาะเออเราไม่มีเมนูไง
ใช่
ไม่เห็นราคาด้วย อะไรครับ
เราจะมาป้อน
อืม
อร่อยไหม
หวานมากเลยครับ
บอก
มดขึ้นไหม
อืม
เรือน้ำตาลตก
เอา อะไรหมูยอไปแล้วเอาปลาหมึกมั่ง
เอาปลาหมึกนะฮะปลาหมึกของปลาหมึกฮะ อืม
อร่อยไหม
อืม
เอาอะไรอีกเอาขึ้นช่ายไหมหัวหอม
อืมหัวหอมครับหัวหอมหัวหอมกับหมูยออีกทีครับคุณเช่นเลยนะ อืม เนี่ย
โอ้เห็นแล้วอิจฉาจังเลย
อืม
เอาพริกไหมเอาพริก
อืม
พริกถุง
พริกเงาครับ
ยังไง
อืมอร่อยครับอืม ที่นี่เขามีบริการป้อนเลยนะฮะ ซุ้มเนี่ย
หมูยอไปอีก
เผ็ดที่ปากแสบที่จุด ก็คลิปนี้สบายสบายสไตล์ fishing country นะครับกับที่ จังหวัดน่านนะอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน บนสีเขตของเจ้าของพื้นที่เจ้าของบ่อใจดีครับผมเก็บผักเก็บอะไรได้นะ มะนาวมะนาวก็เก็บได้ครับแต่อย่าไปเยอะ มะนาวขาย ขนมคะน้าก็เก็บได้ครับแต่ว่าซื้อเอา
เก็บได้จ่ายตังค์ทีหลัง
เก็บได้แต่ซื้อ
เพราะว่าตรงนี้เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ใช้พื้นที่ไม่ได้เยอะนะไม่ใหญ่มากก็ ก็โอเคนะ อยู่แบบพอเพียงครับผม บางคนก็อาจจะไม่เพียงพอก็ได้ สรุปนะครับ สรุปวันนี้นะ ก็ คันสามร้อยห้าสิบ สบายสบายนะฮะ ไปไหนแล้วลอกแตกครับ
ก็
<laughs> ลอกแตกแต่คันยังไหว เออ
แต่ว่าเขาได้ตัวใช่ไหม
ได้ตัวสี
ก็ชนะเราไปโอ้โห
สีแต้มใหญ่นะ อืมก็
ของเรานี่หลุดนะ
เป็นบ่อปลาดุกนะ ดุกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
จริงๆเราก็ไม่อยากคุยนะถ้าเกิดเราเอาชนะเขาเขาก็จะไม่มีกำลังใจในการตกในครั้งต่อไป
อืม
อื
มันก็
อืม
ม
อืม
อีกอย่างการที่เขาได้ปลาเนี่ยก็เป็นวิชาชีพนะวิชาที่เราถ่ายทอดให้
ยังไง ใช่
นะฮะ
ทุนก็ทุนของพี่จิ้งนายไปนะถึงจะหมาน
อย่างดีว่าคันยังเหนียวอยู่ ยังพอไหว เพราะดูจากลักษณะการงัดแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ห่วงคันเลยนะ
อ๋อ คันได้นะแต่ปรับปรุงรอก
เออ เออปรับปรุงรอก
ไม่เป็นไรของคุณมี
ก็ช่วงหนาวๆอย่างนี้นะครับบรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะใครอยากแวะเวียนมาช่วงพักผ่อนหย่อนใจนะครับเล่นๆ เป็นร้านอาหารด้วยนะครับมีกับข้งกับข้าวให้สั่งนะครับเหล้าเบียร์มีหมด อืม
มันไม่ work อ่ะ
นะโอเคอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกด
มันไม่ลงไหม
subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับ Fishing Country ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Fishing ลายผู้ชายสายงัด Spin Fishing ก็ยังตกอยู่นู่นนะครับผมอ่า แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับว่าคลิปหน้าไปที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ อะไรนะ
สวัสดีค่ะ